สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ซูมกันจอแทบแตก อ๋อมโพสต์ภาพน้องกระดิ่งเงิน อ๋อม สกาวใจโพสต์ภาพน้องกระดิ่งเงิน แฟนๆเข้าไปถามหาเลข เรียกได้ว่าแฟนๆต่างก็ตั้งหน้าตั้งตารอ ก่อนวันประกาศผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลสำหรับดาราสาวอ๋อม สกาวใจ ที่ก่อนประกาศผลรางวัลจะมีเลขมาฝากแฟนๆตลอด นั่นก็คือเลขน้องกระดิ่งเงิน และเลขน้องจอมทัพมาให้ดูกันตลอด และต้องบอกเลยว่าเลขน้องกระดิ่งเงินของอ๋อม สกาวใจเข้าบ่อยมากๆ ล่าสุดก็ทำเอาแฟนๆที่รอเลขกันอยู่ ถึงกับต้องรีบเข้ามาคอมเมนต์ หลังอ๋อม สกาวใจโพสต์ภาพใน ไอ จี ระบุว่า น้องกระดิ่ง หิวแย้ว กินข้าวตอกหมดเลย หลังจากนั้นก็มีเหล่าบรรดาแฟนๆเข้ามาคอมเมนต์ อาทิเช่น คุณอ๋อมมีเลขเด็ดไหมครับ งวดนี้ แม่อ๋อมต้องรีบเติมเลยค่ะ เดี๋ยวน้องดิ่งโมโห รอรอรอจ้า เอฟ ซี น้องกระดิ่ง รอบนี้ขอดูลอตเตอรี่ที่แม่อ๋อมซื้อด้วยนะ และก่อนหน้านั้นอ๋อม สกาวใจได้โพสต์ข้อความระบุว่า มาแล้วลอตเตอรี่เข้าแล้วนะคะ เข้าไปเลือกเลขกันเลยนะ ลอตเตอรี่ออนไลน์ ซึ่งก็มีคนตาดีเห็นว่าอ๋อมซื้อเลขอะไรบ้าง นั่นก็คือเลข เจ็ดแปดหก เจ็ดหนึ่งสี่ เจ็ดห้าศูนย์ แปดสามหก ห้าเจ็ดศูนย์ ซึ่งเป็นเลขท้ายลอตเตอรี่ที่อ๋อม สกาวใจได้โพสต์นั่นเอง อย่างไรก็ตามโปรดใช้วิจารณญาณในการซื้อกันนะจ๊ะ ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากสยามนิว ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ